เฮ้ยมาทางกูดิ
หลุดแล้วมั้งพี่ยศ
Seggiolino.
ตัวใหญ่เว้ยเนี่ย
น่ะ
เอายศทางเข้าไป
เดี๋ยวเวียนแถวนี้สองสามรอบ
นี่มาทางนี้ดิอ๋อจะเอาดูปลา
เต้อัดวิดีโอนู่น
ใหญ่ไหม
น่าจะหน้าบอก
เมื่อกี้เอาเอาเหยื่ออะไรลงสามปลาสองปลา
ว่ายมาแล้วนะ
ลูกปลาเนี่ย
ไอ้ไปถ่าย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
Lo vedo, eh.
บิ๊กไซส์อะ
เต้
ไอ้ไอ้
แต่เรานั่งข้างในเราวิ่งไม่ได้
ไอ้ขึ้นไปบนจะเห็นปลาแววๆเลยนะเว้ย
ก็นั่นแหละเต้
Non so se si vede sulla foto, però.
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่อยู่ไหม
โอ้
ไม่ใหญ่เว้ย
ประตู
ซาบะเหรอปลาอะไรเนี่ยฮะโตเหรอ
โอ้ยเสียง
อ่าจูจี้จูจี้
Ehi, vai pieno!
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
Vai pieno!
ข้างบนข้างบนหันหน้าข้างบน
นี่ไหนนะ
เร็วเร็วรีบ
โอ้ยชี้โอ้ยชี้
Aspetta, aspetta.
สวยนะ
เดี๋ยวจะมาได้
ทีเด็ดจะกลับ
เต้นเลย